Might be a bit soft now. Dina, what I've got. Watch out, people. People crossing.
Wow, ice cream.
Might be a bit soft. Oh, it's all right.
Ooh, come on, mommy, open for me, please. Or you just, just just say yes or no. Shake your head. ตอนนี้นะคะ อะไรก็ส่ายหัวไปหมด Yes ก็ส่ายหัว No ก็ส่ายหัวนะคะ ไอศครีมดีนะ ว้าว Daddy.
What do you want it, Dina?
อืม
Take it off me.
That's weird.
Daddy tell her off.
Mm, okay.
Seagull. Nasty seagull, Dina.
I'm off now. I got ice cream.
Dina, Mummy's got one. Do you want nick yours? Mummy's got one. No. It's a clean one.
อร่อยไหมคะ โอ้ยดูหน้า
Struggles. Little worm.
You finish?
You like the dragon boat?
ดีนะ ไหนเป็ดลูก Where's the duck? ไหนเป็ดร้องยังไงคะ What the duck say ดีนะ ดีนะ What the duck say? Quack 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 quack.
Yeah.
หมดแรงแล้วเหรอ <laughs> Choking. อากาศดีมากเลยค่ะทุกคนดูสิคะ อ้าว วันนี้ไม่ร้อนเท่าไหร่แล้วนะคะ ลมก็ไม่มี เด็กน้อยโชคดีมากเลยค่ะ โอ้ยางมัดผมร่วงไปไหนแล้วลูกหืยางมัดผมร่วงไปไหนข้างหนึ่งคะ ขุดน้ำเล่นกันนะคะ ถูกใจมากเลยค่ะเนี่ย เหมือนเดิมค่ะสระว่ายน้ำยังไม่เปิดนู่นบ่ายสองค่ะ อีกตั้งสามสี่ชั่วโมงก็เลยพามาเล่นทะเลเลย ดีน่า ทุจ้าไหนทุจ้าแล้วทุจ้า สวัสดีค่ะ โอ้ น้ำเย็นใช่ไหม น้ำเย็นใช่ไหมคะ น้ำเย็นเหรอ